วันเกิดที่เต็มไปด้วยน้ำตา พี่องุ่นคือดราม่าไม่หยุดป้าป้าสายเปย์เล่นใหญ่มาก สั่งทำเวทีใหม่มาเลย
นัดรับเค้กที่เตรียมมาเซอร์ไพรส์ค่ะ
ร้านนี้ก็คือว่าสวยแล้วก็อร่อยมาก
จับเจ้าภาพไปขังไว้ในห้อง
มาเตรียมเซอร์ไพรส์กันเลยค่ะแม่ไม่เคยรู้จักเลยตัวการ์ตูนตัวเนี้ยแต่เห็นว่าองุ่นชอบมาก
แม่ แต่
ก็เลยต้องไปหาข้อมูลมาค่ะป้านะอาก็คือพร้อมใจกันสุดๆมาลุ้นกันค่ะว่านางจะชอบไหมทุกคนคือกรี๊ดบ้านแตกจริงๆก่อนหน้านี้นางมาพูดบ่อยๆว่าอยากได้ของขวัญเป็นโกโจ
ก็ พี่ มา ทุก ก่อน พวก
เราก็แกล้งแอ๊บว่าไม่รู้จักโกโจอะไรไม่มีหรอกพอเปิดตัวโกโจพร้อมเค้กเท่านั้นแหละบ่อน้ำตาแตกค่ะทำเอาโกโจของเราร้องไห้ตามทุกคนก็คือร้องไห้ตามกันไปหมดอะเราก็คิดไม่ถึงเลยอะว่าลูกเราจะชอบขนาดนี้ยิ่งพอได้เห็นของขวัญแต่ละชิ้นก็คือร้องไห้ไม่หยุดดีนะที่เป็นติ่งการ์ตูนอนิเมะไม่ใช่ติ่งซีรีส์เกาหลีแบบแม่ไม่งั้นต้องเสียเงินค่าแฟนมีตอีกอะไหนใครเป็นติ่งการ์ตูนเรื่องนี้บ้างคอมเมนต์กันหน่อยจบรอบเด็กๆไปต่อไปก็เป็นรอบของพี่ป้านะอาสนุกกันสุดเหวี่ยงตกลงงานวันเกิดใครกันแน่เนี่ย
โก ค่ะ และ คือ ยิ่ง ดี ไม่ ไม่ จบ ต่อ สนุก